God's plan of redemption includes restoring man back to that place of dominion and reign.
แผนการไถ่ของพระเจ้าก็ยังรวมไปถึงการที่นำมนุษย์นั้นกลับมาอยู่ในตำแหน่งของการเป็นผู้ปกครองแล้วก็ครอบครองเหนือแผ่นดินโลกอีกครั้งหนึ่ง
So ultimately, this world will go back to the rightful heir.
ในท้ายที่สุดแล้วโลกใบนี้ก็จะต้องกลับไปเป็นของทายาทตัวจริง
God will not allow Satan to rule this world forever.
เพราะพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้มารเนี่ยมันมาครอบครองเหนือโลกใบนี้ตลอดไป
And Satan could only do that because of man's sin.
แต่เหตุผลที่ซาตานสามารถจะครอบครองโลกใบนี้ได้ก็เป็นเพราะว่ามนุษย์ได้ทำบาป
But ultimately, this earth, this world will be handed over back again to mankind.
แต่ในท้ายที่สุดแล้วยังไงก็ตามพระเจ้าก็จะนำโลกใบนี้เนี่ยกลับมามอบให้กับมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง
Because this world, this creation, is the inheritance of God's children.
เพราะว่าโลกใบนี้แล้วก็รวมไปถึงการสร้างทั้งหมดที่พระเจ้าได้สร้างไว้เนี่ยพระเจ้าทำไว้เพื่ออยากจะให้เป็นมรดกกับลูกของพระองค์